สมุนไพรหลังฤดูทำนา ต้นเล็กคล้ายผักกระแยง เกิดเป็นกลุ่ม เราจะพบช่วงหน้าหนาว เห็นต้นเล็กๆแบบนี้มีประโยชน์มากนะครับ กินเป็นผัก กินเป็นยา รักษาไข้ได้ด้วย ดอกสวย ประดับทุ่งนา ถ้าเราเดินเที่ยวทุ่งนาช่วงนี้ จะเห็นดอกสีม่วง วันนี้เรามาเรียนรู้กับสมุนไพรในทุ่งนากันนะครับ รอติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับหมอยาข้างบ้านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินเที่ยวตามบริเวณทุ่งนานะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเข้าหน้าหนาวนะครับ เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ หลังเก็บเกี่ยว หลังเกี่ยวข้าวเสร็จ เราก็จะเจอสมุนไพรตามท้องนาหลายชนิดเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอสมุนไพรหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นเล็กๆ ดอกสีม่วงน่ารักนะครับ ดอกบานพร้อมกันนี่สีม่วงนะครับ ดอกสวยมากนะครับ มีใครเคยเห็นไหมครับ สมุนไพรต้นนี้เป็นผักนะครับ สามารถกินได้ มีหลายชื่อเรียกนะครับ เช่น ผักกะเดียง ดีปลาไหล ปอผี ไส้เอี่ยน บีเอี่ยน ผักที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าดีหรือบี ส่วนใหญ่จะมีรสขมนะครับ ต้นนี้ก็เช่นกัน มีรสขมอ่อนๆนะครับ นำไปลวกกินกับน้ำพริก ยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ สามารถกินได้ เราจะพบเห็นสมุนไพรชนิดนี้ตามท้องนาหลังฤดูหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ น้ำกำลังเริ่มแห้ง ผักกะเดียง ดอกจะบานในช่วงฤดูหนาวนะครับ ต้นเล็กๆเลื้อยไปตามพื้น มีรากออกตามข้อ คล้ายกับผักกระแยง สมุนไพรต้นเล็กๆต้นนี้มีสรรพคุณมากนะครับ สรรพคุณที่หมอยาพื้นบ้านใช้นะครับ ใช้ต้มกิน แก้ไข้ แก้เบาหวานนะครับ ใช้บำรุงหัวใจ บำรุงตับ ลักษณะของผักกะเดียง ผักกะเดียงหรือต้นปอผี จัดเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะครับ เราจะเจอตามทุ่งนา ตามที่ชื้นแฉะ บริเวณริมบ่อน้ำ ริมสระน้ำ ริมห้วยนะครับ ต้นจะมีลักษณะกลมนะครับ เป็นรากจะออกตามข้อตามปล้องนะครับ ใบจะเป็นลักษณะใบเดียว ใบจะเป็นรูปหอก ปลายใบแหลม จะมีขนปกคลุมอยู่บริเวณปลายดอกปลายช่อนะครับ ผักกะเดียงจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ ผลของผักกะเดียงจะเป็นลักษณะทรง ทรงรี ภายในจะมีเมล็ดมาก เวลาแก่ฝักก็จะแตกออก เมล็ดร่วงลงพื้น เกิดในฤดูกาลต่อไปนะครับ สำหรับยาพื้นบ้านนะครับ ใช้ผักกะเดียงหนึ่งกำมือ ต้มน้ำดื่มนะครับ แก้ไข้มาลาเรีย บำรุงหัวใจ บำรุงตับนะครับ แก้เบาหวาน ข้อห้ามในการกินผักกะเดียงก็คือ แม่ลูกอ่อนที่ให้นมลูกนะครับ ไม่ควรกิน เพราะว่าจะทำให้รสนมเพี้ยนนะครับ รสขมนะครับ เด็กลูกจะไม่ค่อยกินนมนะครับ วันนี้เราก็ได้รู้จักสมุนไพร ประเภทผักกันอีกหนึ่งอย่างนะครับ ใครไปพบเจอตามทุ่งนา ต่อไปก็จะได้รู้ชื่อและก็สรรพคุณ หรือใครที่เคยกินก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปวันนี้หมอยาข้างบ้านขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ